ที่จำได้ย่ายกสมบัติที่มีให้วัด ยกที่ให้โรงเรียนส่วนหนึ่งของวัดป่าคลองกุ้งก็เป็นที่ย่าติดกับบ้านที่ย่าอยู่มีสวนมะม่วงด้วยผมเคยทานข้าวที่บ้านแล้วไปนั่งส้วมที่สวนมะม่วงใกล้กันมากเงยหน้ามีแต่ต้นมะม่วงเก็บมะม่วงด้วยเพราะส้วมสมัยนั้นไม่มีหลังคา ส่วนพ่อของผมก็ยินดีที่คุณย่าเอาสมบัติส่วนของท่านพ่อลีทำบุญถวายวัดไปเพราะพ่อก็แน่ใจว่าท่านพ่อลีคือน้องชายที่ตายไปตอนอายุได้แปดขวบจริงๆ ต่อมาภายหลังพ่อกับย่ามาอยู่ที่บางคล้าแปดริ้วพ่อมาเป็นข้าบดีที่นี่ย่ามาตายที่บางคล้ายังไม่ทันเผาศพย่าพ่อก็ตายอีกพอท่านพ่อลีทราบข่าวก็มาที่บางคล้าถามไถ่ลูกหลานว่าเป็นยังไงทำบุญยังไง งานศพคุณย่ากับงานศพพ่อทำที่วัดแจ้งเป็นงานใหญ่มาก ท่านพ่อลีแข็งขันมากท่านมาจูงศพให้เองทำเหมือนกับท่านเป็นเจ้าภาพองค์หนึ่งท่านมาจากเมืองจันทร์มากันหลายคน ท่านมานั่งตรงที่ตั้งหน้าศพคนจันทร์ก็นั่งอยู่ข้างๆความที่เราไม่รู้ประสีประสาความคารวะอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องได้แต่สงสัยว่าแหมเขาคอยอะไรกันนะสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละ ท่านพ่อคายชานหมากออกมาเขาก็รีบมารับแบ่งกันแย่งกันแล้วก็บอกว่า อมเข้าไปแล้วจะรู้สึกคล้ายๆกับพิมเสน จะเย็นแต่ท่านไม่ให้ผมเลยผมก็คิดว่าเอ๊ะเคี้ยวกันเองก็ได้ทำไมต้องคอยจากที่ท่านพ่อคายออกมา ท่านพ่อลีมีปานดำที่ลิ้น ลิ้นของท่านดำ ฉะนั้นชานหมากของท่านจึงเฮี้ยนจึงขลังจึงต้องแย่งกัน ถ้ามีใครขออะไรท่านท่านจะบอกว่าให้นั่งพุทโธ ตอนที่ย่าตาย มีปัญหาจัดการเรื่องมรดกไม่ลงตัวพี่น้องมีปากมีเสียงกันนิดหน่อย ท่านพ่อลีขอให้เลิกเลิกกันไปท่านสอนไม่ให้โลภ ท่านเคยมาเยี่ยมผมท่านก็ถามสบายดีไหม ถ่ายรูปดีไหมเพราะท่านรู้ว่าผมเป็นช่างภาพขยันขยันเนอะตอนนั้นผมเปิดร้านถ่ายรูปท่านก็พูดธรรมดาไม่เคยสอนไม่เคยอะไรมากไม่ให้คาถาด้วยก่อนที่ท่านจะกลับมาเมืองจันทร์ท่านมาเยี่ยมคืนนั้นถ่ายรูปท่านตอนประมาณ สองถึงสาม ทุ่มรูปที่ท่านนั่ง ผมเป็นคนถ่ายที่บ้านผมสมัยนั้นใช้กล้องใหญ่ถ่ายกล้องแบบขาตั้งคลุมหัวแล้วก็หมุน สมัยนั้นกล้องเล็กๆไม่ค่อยมีหรอกไฟ ก็ไม่มีต้องใช้ตะเกียงเจ้าพายุแล้วก็รีบล้างให้ท่าน ไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้ ท่านจะลงอักขระที่รูปให้ก็เหลืออยู่แผ่นเดียวรูปนี้ ตอนท่านมาอยู่ที่วัดอโศการามผมไปหาท่าน ท่านในพระดินที่ท่านสร้างพร้อมกับยัน ใบหน้าท่านพ่อลีคล้ายกับหน้าของพ่อผมมากกรามเกริมอะไรนี้เหมือนกันมากทุกวัน ที่ ยี่สิบสาม เมษายนผมต้องไปทำบุญที่วัดอโศทุกปีบูชารูปมาบ้างตัวผมเคารพนับถือท่านพ่อลีเป็นอย่างมาก